กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ What's Up Spring นะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าจะสิ้นปีแล้วนะคะ ปีหน้าปี 2558 เนี่ยมีปีไหนชงหรือว่าปีไหนหาบ้างต้องมาติดตามกันนะคะ วันนี้เนี่ยขอต้อนรับอาจารย์ภารุดาราชเบญจจินดาพิเบญญาจินดาพิสุทธิ์นะคะ หรือว่าอาจารย์เมย์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องปีชงปี 58 สวัสดีค่ะอาจารย์เมย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามอาจารย์เมย์เรื่องเกี่ยวกับปีชง ปีหน้าว่าปีไหนชงบ้างค่ะ
เริ่มจากคำว่าชงก่อนดีไหม
ชง
ค่ะ ชงก็คือการปะทะค่ะ ก็คือการปะทะนะคะ แต่การปะทะเนี่ยเป็นเรื่องของปีที่ปะทะกัน ก็คือโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะมีรอบนักษัตรทุก 6 ปีเนี่ยจะเรียกว่าปะทะหรือชงกันทีนี้การปะทะเนี่ยมีทั้งปะทะดีและปะทะไม่ดีสำหรับปีชงเนี่ยถ้าใครที่ก่อนหน้านี้ สะสมบุญมาดีมากทำดีคิดดีทำดีตั้งใจมุ่งมั่นเลย ปีหน้าจะออกดอกออกผลนะคะแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆ แต่ใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีทำกรรมไว้เยอะ ปีหน้าก็ออกดอกออกผลเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็คือหมายถึงถ้าสมมุติว่าเราเรียกว่าปีชง เช่นเดียวกันอย่างเช่นสมมุติว่าปีเถาะกับปีระกาปีหน้าเป็นปีมะ
ปีหน้าเป็นปีมะแม่
ปีมะแม่ปีที่ชงคือปีมะเมีย
ไม่ปีหน้าที่ชงแรงๆจะเป็นปีฉลู
ปีฉลู
ค่ะ
แต่ถ้า
คือชงเต็มๆเลย
ทำกรรมดีไว้ ปีหน้าเขาก็จะ
มีเรื่องดีๆ
มีเรื่องดีๆ
ค่ะ แต่ก็มีองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะ ดังนั้นก็คือปะทะคือความการชงรุนแรงนะคะ ผลเกิดขึ้นเร็วนะคะแล้วอะไรเร็วบ้างก็คือจะมีปีฉลูที่ชงตรงๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของนักษัตรเนี่ยมันก็จะมีทั้งธาตุดินน้ำลมไฟ ปีที่ชงร่วมก็คือจะเป็นปีมะโรง
มะโรง
ปีมะแม
มะแม่
แล้วก็ปีจอนะคะ
ปีจอ
ทีนี้สี่นักษัตรเนี่ยต้องระวังในเรื่องของสุขภาพทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจสุขภาพกายเนี่ยก็คนที่ไม่ค่อยป่วยอาจจะมีป่วยบ้างนิดหน่อยๆนะคะส่วนคนที่ป่วยเป็นประจำอยู่แล้วแล้วไม่ได้ดูแลสุขภาพต้องระวังมีเกณฑ์ค่ะเข้าโรงพยาบาลได้นะคะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุด้วยนะคะก็เดินทางกลางวันนะคะหรือว่าขับรถให้ระวังนิดนึงนะคะเราก็จะมีเรื่องของอาจจะเสียคนรักเสียของรักซึ่งเสียของรักเนี่ยเบาๆก็คือในเรื่องของการเสียทรัพย์ไม่ต้องตกใจก็เสียทรัพย์ทำบุญก็ได้
พี่แองจี้ปีอะไรนะปีอะไรนะ
ปีมะแม่
อ๋อชงนิดนึง
ใช่
ชงเพราะตรงกับปี
ค่ะชงกาแฟ
ชงกาแฟก็คือปีหน้าเนี่ยเป็นปีแพะธาตุทองคืออะไรคะแพะธาตุทอง
ก็คือว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีระบุธาตุธาตุดินน้ำลมไฟไม้อะไรประมาณนี้ค่ะที่จะระบุในแต่ละปีอยู่แล้วนะคะทีนี้เมื่อมันเวียนมาแต่ละพศเนี่ยแพะแต่ละปีก็เป็นแพะคนละธาตุไม่เหมือนกันแต่ว่าปีหน้าเนี่ยธาตุทองก็จะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ เงินเศรษฐกิจเรียกว่าก็จะดีกว่านี้ยิ่งขึ้นนะคะจากปีนี้ต้นปีหลายคนก็แบบเป็นไงล่ะเหนื่อยมาก
เงิน ค่ะ
ตาโตเลยค่ะ
ตาโตเลยก็คือปีแพ้ปีหน้าปีแพ้ชงด้วยเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่ชงดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ช่วง
มันมีชง
ชงด
นี้
ดีกับชงไม่ดีค่ะ
ี
ค่ะนะคะก็เรื่องของเศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะคะทีนี้
ค่ะ ดี
ก็จะ
แต่งงานด้วยน่ะ
นั่นแหละค่ะค่ะแล้วก็จะมีเรื่อง
ขอสินสอดนิดเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะก็ ค่ะ
ค่ะ
ก็ คู่มันพี่เองจี้ชงไหมคะพี่เองจี้สินสอดเยอะ
ปีไม่รู้เหมือนกันปีอะไรปีไก่มั้ง
ปีระกาปีเดียวกับปอแน่เลยค่ะปี
ใช่
ค่ะ
ระกาไม่ชงใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะเอาอย่างนี้มาเข้าเรื่องกันต่อว่าถ้าสมมติว่าปีไหนชงอย่างคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยแล้วเขาจะมีวิธีการ
ค่ะ ค่ะ
แก้ยังไงใช่ไหม
แก้ยังไงหรือดูแลตัวเองยังไงให้
ค่ะ
ดวงเขาดีขึ้นค่ะ
ค่ะทีนี้อาจารย์เพิ่มอีกนิดนึงก่อนที่จะไปถึงวิธีแก้
ค่ะ โอเค
นอกจากชงปีแล้วเนี่ย บางคนบอกปีฉันไม่ชงแต่ทำไมรู้สึกว่ามีปัญหาเยอะจัง
ค่ะ
เออใช่
ก็จะเป็นการชงเดือน
ชงเดือน
อ๋อไม่ชงเดือนด้วย
คือแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีนักษัตรประจำด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะมีเดือนตั้งแต่คนที่เกิดวันที่5เมษา ถึง4พฤษภานะคะ
อืม
5กรกฎาคมถึง4สิงหา
ถึง 4
ค่ะ
แล้วก็เป็น5 ตุลานะคะถึง
สิงหาคมนี้ค่ะ ถึง4
อะไรถึง 4
ถึง4 พฤศจิกาย
พฤศจิกายนค่ะ
พฤศจิกายน
น
ค่ะแล้วก็เป็นคนที่เกิด
เฮ้ยเราเกิดปี
ราศีมังกรก็คือ 4 5 มกราใช่
5มกราค่ะ 5มกราถึง 4 กุมภาพันธ์ค่ะ
อันนี้ชงไม่ดีใช่ไหมคะหรือ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
ค่ะ
อ๋อ
นะคะแล้วก็มีชงวันด้วยนะ
อืม
ชงเวลา
โอ้โหนี่ชงเยอะมากเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
ชงวันเวลา
ก็แปลว่าอย่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ จี้ว่านะเราควรจะทำบุญเยอะๆนะแก้
ใช่เราควรจะทำกรรมดีไว้
ค่ะ
ใช
ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
่ตลอด
ค่ะ
อย่างตรงนี้ค่ะที่เป็นเวลาชงนะคะก็คือจะเป็นช่วง7
ค่ะ
มีเวลาด้วย
โมงถึง9 โมงนะคะเป็นช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงนะคะ
ค่ะ
ทุ่มหนึ่งถึง3ทุ่มแล้วก็ตีหนึ่งถึงตีสาม
นี่คือเวลาเกิด
เวลาเกิด
นะคะ
นะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ก็จะมี
อ๋อ
ก็มีไม่ชงก็ช่วง9โมงถึงเที่ยงเอ้ยถึงบ่าย
ถึงบ่ายโมง
แล้วก็ บ่าย 3ถึงทุ่มหนึ่งไม่ชงโอ้โห
ค่ะ ก็คือเป็นช่วง
หรือไอ้คอยที่บ่ายโมง
นี่คน
เวลา
ถึงบ่ายสามเดี๋ยวที่กลับบ้านนอนแล้วกันนะหลังจากทำงาน
ชงเยอะเหมือนกันนะ ช่วง
ไม่ใช่อันนี้ดูวันเก
ไม่อันนี้หิมายถึงว่าเวลาเกิดค่ะ
ด เวลาเกิดของเรานะคะ
อื
อ๋อ
ค่ะ
ม
ก็สำหรับใครที่ชงทั้ง3ส่วนตรงนี้นะคะก็วิธีการแก้ชงนะคะอย่างแรกเลยก็ให้ไปไหว้เทพเจ้าที่ดูแลดวงชะตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรานะคะก็คือไปไหว้เทพเจ้าไฉสวยเอี๊ยะ
อืมค่ะ ไทยสวยเอียะค่ะ
ค่ะก็คือจะไปไหว้ที่วัดจีน วัดไหนก็ได้ที่มีเทพเจ้าไฉสวยเอี๊ยะไม่ใช่ไฉสิงเอี๊ยะนะ
อืม ไม่ใช่วัดเล่งเน่งยี่ไม่
วัดเล่งเน่ยยี่ไปได้นะคะก็คือเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีองค์เทพเจ้าไฉสวยเอี๊ยะ
ค่ะ ออกไปได้เหมือนกันค่ะ มี ไทยสวยเอียะไม่ใช่ไทยจิงเอียะค่ะโอเค
ค่ะ ค่ะไฉสิงเอี๊ยะนี่ขอโชคลาภนะคะแต่ว่าเทพเจ้าไฉสวยเอี๊ยะเนี่ยเขาก็จะมีแปะไว้เลยโดยเฉพาะที่วัดเล่งเน่ยยี่ก็จะมีวิธีการว่าจะต้องปัดตัวกี่ครั้งอย่างไรทำยังไงบ้างยืนยังไงบ้างพร้อมเลยนะคะก็อำนวยความสะดวกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไปวันไหนดี
วันไหนคะ
ค่ะก็คือต้องเป็นวันที่ขึ้นปีใหม่
ของจีน
ของจีนก็คือวันที่4กุมภาและไม่เกินวันที่5มีนา
ค่ะ มีเวลาเดือนหนึ่งนะคะ
มีเวลาเดือนหนึ่งนะคะเพื่อช่วยปัดเป่าให้ออกไปเร็วๆ
เดือนหนึ่งเลยรีบ ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเรื่องของการห้ามไปงานศพ
ค่ะ ห้ามไปงานศพแต่ถ้าฉุกเฉินเราจำเป็นต้องไปเคารพจริงๆค่ะ
ค่ะ ก็กลับมาอาบน้ำนะคะแล้วก็อาจจะผสม
อืม ค่ะ
น้ำด้วยน้ำเกลือ
ล้าง
ล้างแล้วก็ราดตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ
ตัวค่ะ แล้วการติดเข็มกลัด
ติดเข็มกลัดนี่อันนี้จะใช้เฉพาะกรณีคนที่
ค่ะ กรณีที่
มีคนทิ่มแทงดวงปีนั้นมีคนจะทิ่มแทงหรือว่ามีศัตรูนะคะแต่ถ้าไม่มีดวงตรงนั้นก็ไม่ต้องติดนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปรับย้าย
ค่ะ ค่ะ โอเค เตียง
เตียง
หันทิศหัวนอนค่ะ
หันทิศปรับย้ายห้องนอนย้ายบ้านอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คนที่ปีชงเนี่ยถ้าไม่มีเกณฑ์ในการย้ายบ้าน
ค่ะ
ต้องปรับย้ายพวกที่นอนนะคะปรับย้ายยังไงก็คือถ้าย้ายห้องไม่ได้ก็แค่ย้ายมุมเตียงก็พอแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอเค
แล้วก็
ค่ะ ก็
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคนที่ชงปีนี้อยู่แล้ว แล้วปีหน้ายังชงอีก อันนี้จะหนักขึ้นไหมคะอาจารย์
ชงปีนี้แล้วปีหน้าไม่ชงแล้วแต่มันจะมีคนที่ชงทั้ง3แบบชงปีชงเดือนชงวันอย่างที่เราคุยกันไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนที่เกิดว
ค่ะ วันไหนคะ
ันศุกร์
วันศุกร์
นะคะปีนี้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยปัญหาเยอะ
ค่ะ ชง ค่ะ
นะคะวันเนี่ยไม่ชงแต่เรียกว่าเป็นดาวเสียนะคะก็จะมีปัญหาเยอะนะคะแล้วคนที่เกิดวันพุธปีนี้ก็จะมีอุปสรรคมากมาย
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าปีหน้าเป็นข่าวดีนะคะก็คนเกิดวันพุธก็จะโชคดี
ค่ะ วันพุธก็จะโชคดีปีหน้าก็วันศุกร์ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ
นะคะ ทีนี้ ระวังค่ะต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าชงแรงๆ 3แบบนี้ทำยังไง
อืม ค่ะ ทำยังไงคะ
นะคะมันก็จะมีพิธีการในการเรียกว่าข้ามน้ำข้ามทะเล
อืม
ก่อนที่ถึงวันปีใหม่ก็คือก่อนถึง4 กุมภา
อืม ค่ะ
ก็คือวันที่3
ค่ะ
กุมภาปี58ให้ไปข้ามน้ำคือถ้าเรา
ค่ะ เดินทาง
เดินทางคือถ้าเราไปต่างประเทศได้ก็ไปก่อนวันที่ 3 กุมภาแล้วกลับมาในวันที่4กุมภา
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบไม่มีงบจะไปต่างประเทศหรือไม่มีแผนไปหาแม่น้ำค่ะ
<laughs> อืม
แม่น้ำหรือคลองที่กว้างพอสมควร
เจ้าพระยาไงคะ
อืมก็คือหมายถึง
เจ้าพระยาก็ได
<laughs>
้
เราขับรถ
ใช่
ค่ะ
ข้าม
ค่ะ
หรือเราเดินคะ
เรานั่งเรือ
นั่ง
อ๋อ
ข้ามไป
เรือ
นั่งเรืออ๋อต้องนั่งเรือ
ต้อง มีคนไปส่งด้วยนะ
เท่านั้น ต้องมีคนไปส่ง
มีคนไปส่งเราแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวปอไปส่งเดี๋ยวปอไปส่ง
bye bye โชคดีนะ
อ๋อ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ
อ๋อหมายถึงว่า ให้เขาเดินทางข้ามไปเอาโชคร้ายไปแล้วก็เอาโชคดีกลับมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคนผู้ชมที่อยู่ทางต่างจังหวัดนะคะก็คืออาจจะเป็นแม่น้ำหรือเป็นคลองที่อยู่แถวบ้านก็ได้แต่ต้องเป็นคลองที่น้ำไหล
อืมค่ะ ค่ะ อ
ค่ะ
ก็คือเหมือืนปัดเป่าอุปสรรคไป
ม ค่ะ
พอไปส่งเราเสร็จเราไปฝั่งนู้น
ค่ะ
ห้ามนั่งเรือกลับ ให้คนไปรับหรือเดินกลับ
<laughs> ต้องให้คนไปรับอ๋อเหรอคะ
ค่ะ
นั่งแท็กซี่ไปได้ไหมคะ
นี่เพิ่งรู้ไหม
นั่งแท็กซี่กลับ
จะ
แล้วถ้าสมมุติ
ได้เนอะได้ไหมคะ
แล้วเขาจะบอก
คะ
bye bye ขอให้โชคดีไหมอะ
ก็บอกเขาไงบอกให้พูด
แล้วถ้าสมมุติว่าเราถือโอกาสวันที่3
ค่ะ
กุมภา
ค่ะ
ไป ฮาวายเงี้ยอย่างที่คุณจะไปอย่างเงี้ย
อ๋อพี่จี้ไป
ค่ะ
อ่า
เราก็นั่งเครื่องข้ามไปอยู่แล้วเราข้ามมหาสมุทรอะไรอย่างงี้ไปแล้ว
ได้ไป
ได้
ขากลับเราก็ต้องนั่งเครื่องกลับ
ต่างประเทศ ค่ะ
ก็นั่งคนละสาย
ก็ไม่
ใช้ได้
กัน
เป็นไร
อย่างนี้ดีเลยค่ะก็คือไปต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ไปด้วยกันไหมคะคุณปอคะ
ดี
ก็เดี๋ยวไปด้วยดีกว่าค่ะก็ถือโอกาสนี้เลยไม่ดีต้องมีคนมาส่งพี่แองจี้บอกบ๊ายบายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายโชคดีนะ แล้วก็กลับมาแล้ว
ที่อาจารย์บอกว่าชงแรงๆเนี่ย
ค่ะ
จะเจอปัญหาอะไรบ้างคะปีหน้า
ก็คือ
นอกจากจะเป็นแค่สุขภาพแล้ว
ค่ะ
สุขภาพเนี่ยเราพูดถึงรวมถึงกายและใจ
ใจค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ใจเนี่ยก็จะมีเรื่องของความรักที่ต้องระวังนะคะรวมทั้งเรื่องของพลังใจที่แบบปีนี้เราอาจจะ ถ้าไม่ชงดวงดีด้วยก็จะรู้สึกดี
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานอะไรก็มีกระตือรือร้นมีพลังในการทำงานแต่ถ้าปีหน้าถ้าเกิดดวงชงเนี่ย
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการชงเวลาเกิด
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเกิด
เวลาเกิดด้วย
นะคะจิตใจเนี่ยมันจะแบบรู้สึกห่อเหี่ยวมันจะเป็นยังไงไม่รู้มันจะแบบไม่ค่อยมีกำลังทำงานเลยมันจะแบบปัญหามันจะเข้ามาจนแบบเหนื่อยใจอ่ะ
อืม
คือเหนื่อยกายเรายังพอโอเคนะ
เพราะว่าหลายๆหลายๆคนก็คงจะชงเวลาเกิดกันนะคะ
ค่ะ
เนอะต้องมีชงสักอย่างอะเนอะค่ะ
ค่ะก็มีคนไม่ชงนะ
ก็คือต้อง
อาจารย์ก็ไม่ชงปีหน้า
เหรอคะ
ปีธงชัย
อ๋อดีจังเลย
<laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วปีหน้าปีไหนดีมั้งคะ
ปีหน้านะคะก็จะมี จริงๆอย่างที่บอกคือเรื่องของทำบุญมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปีมะแมก็จะดี
อืม
นะคะปีวอกก็จะดีนะคะแล้วก็เป็นปี อะไรปีมะเสง คือปีอื่น
งูเล็ก ค่ะ
ปีอื่นๆเนี่ยค่ะก็ถือว่ากลางอยู่ในค่อนข้างดีอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคือการประสบความสำเร็จตามฮวงจุ้ยเราก็ต้องมี3อย่างใช่ไหมคะมีจังหวะดวง
ก็ จะโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
มีฮวงจุ้ยแล้วก็มีตัวเราเองด้วย
มีความสามารถของเราเองด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่า ใช่รวมทั้งการที่เราคิดว่าเราคิดดีไหม
ค่ะ
แล้วก็มุ่งมั่นเชื่อว่าฉันทำได้ประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะการที่เรารู้ว่าเราปีชงอะไรเนี่ยเรารู้ไว้เพื่อป้องกัน
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใช่รู้ไว้เพื่อกลัว
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเราอีกเรื่องหนึ่งอย่างถ้าสมมติว่าอย่างเนี้ยป้อถามเผื่อหลายๆคนที่
ค่ะ
ไม่ใช่คนไทยอย่างเป็นไม่ใช่คนจีนด้วยอย่างครอบครัวพี่จี้อย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อเป็นฝรั่งอย่างเงี้ยเขา
ค่ะ
มีหรือเปล่า
คือฝรั่งเขามีชงไหมคะ
ใช
ค่ะ
แล้วเขามี่วิธีแก้ยังไงคะ
อ่ะ
ค่ะ
เล่าอย่างนี้คือการที่ชงเนี่ยมันคือเกิดจากการที่ดาวพลังงานบางอย่างเนี่ยจากโลกที่มันหมุนแล้วองศาดาวไม่เหมือนกันทีนี้ถามว่าดาวหรือว่าอย่างเช่นดวงจันทร์
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งพลังไปยังทะเล ให้น้ำขึ้นน้ำลงได้ดวงจันทร์เนี่ยส่งพลังบางอย่างหาเราไหม
อืม ส่ง
เลือกไหมว่าต้องเป็นปอหรือเรียกว่าเป็นแองจี้เลือกเฉพาะคนไทย
<laughs> อ๋อไม่ไม่
ไม่ คือโดนทั้งหมดเพียงแต่ว่าแต่ละศาสนาแต่ละชาติจะมีวิธีการและความเชื่อในการแก้ไขที่แตกต่างกันไป
ที่ไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์เราสามารถที่จะถืออะไรได้ไหมคะไว้ในตัวอะไรเงี้ยพกพาอะไรเงี้ยค่ะ
พกอย่าง
ค่ะ
เอาไว้แบบใช่
พก นักษัตรอื่นไว้เพื่อแก้ชงอะไรอย่างเงี้ยมี
ค่ะ
อันนี้มี
ค่ะ
ไหมคะ
ผลอะไรไหมคะเห็นเขามีขายกันเต็มเลยหน้าวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็มี ก็มีผลค่ะอาจารย์อาจจะเช่นสมมุติว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการ ที่บ้านแขวนน้ำเต้าไว้
อื
นะคะ เพื่อดูดเรียนเรื่องของปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บดูเข้าไปอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็บางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ก็อาจจะเสริมในเรื่องของการพกหินโรสควอตซ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักไว้
ค่ะ
หรือว่าเรารู้แล้วล่ะว่าดวงเราเป็นอย่างนั้น
อืม
เราก็ทำตัวเอง
ค่ะ ให้
ให้ระวัง เช่น ปีนี้ฉันวีนได้ ปีหน้าเงียบๆนิดนึงอะไรเงี้ยนิ่งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พี่นายอย่าวีนเดี๋ยว เลิกเดี๋ยวเลิก <laughs> แต่ช่วงนี้คนก็มาพกหินกันเยอะ
ค่ะ
ใช
นะ
่
ค่ะค่ะ
แล้วเขาไม่ให้จับด้วยนะไม่ให้แตะหินเลยนะเห็น
ไม
ค่ะ
ไหม่
เดี๋ยวมันเปลี่ยน
อ่า
เนาะก็เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้อะไรลึกๆเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมโทรมาพูดคุยกับอาจารย์เมย์ได้สดๆเลยนะคะที่ 026206757 เดี๋ยว
ค่ะ อืม
57อืม
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
พักสักครู่
ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ What's Up Spring นะคะช่วงนี้ยังคงอยู่กับอาจารย์เมย์เมื่อช่วงที่แล้วคุยกันอย่างแบบว่าดูเด็ดเผ็ดมันเลยหลายๆคนอยากรู้มากเลย
ใช่
ค่ะ
ก็มีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาส่งมาบอกนะคะก็คือคุณประวิทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีปัญหาทะเลาะกับแฟนบ่อยไม่รู้สาเหตุแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่
ค่ะ
ค่ะเกิดวันพุธ กลางวัน 17 พฤษภาคม
พฤษภาคม2000
2538 ค่ะ
ค่ะ
มีรูปภาพด้วยนะคะ
เห็นไหมจากเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันนะว่าปีนี้วันพุธเนี่ยไม่ค่อยดีอุปสรรคเยอะนะคะแล้วก็แฟนเนี่ยเกิดวันอังคารูด้วย
ค่ะ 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 ปีฉล ค่ะแฟนเกิดปีฉลูวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ 2540
โอ้ปีหน้าแฟนนี่ชงตรงๆเลยนะ
ชงไม่ดีเลยใช่ไหมคะ
ชงไม่ดีเลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามีวิธีการทำยังไงคะให้ความรักเขายังคงอยู่
ค่ะ ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงของปีนี้ค่ะมีพลังงานอิทธิพลที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
วันพุธเนี่ยก็มีปัญหาชีวิตตัวเองเยอะอยู่แล้วเจอแฟนที่กำลังจะเข้าชง
ค่ะ ค่ะ
ก็ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็อาจจะมีทะเลาะปากเสียงค่ะ
ไม่เข้าใจกันใช่ สำหรับการปรับนะคะเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยจากภาพ เราก็จะปรับได้ส่วนหนึ่งเท่าที่อาจารย์ดูเนี่ยเดาเอาว่าน่าจะนอนในทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือตรงที่นอน
ค่ะ
นะคะลองไปดูว่าใช่ไหม
ค่ะ
นะคะ
อันนั้นคือห้องน้ำหรือเปล่าคะที่เป็นประตูอะค่ะ
ใช่ มีห้องน้ำอยู่
อันนั้นคือห้อง
อ๋อ
ข้างหลังด้วย
นอนแล้วก็มีทีวีแล้วก็
อันนี้เขาเหมือนเป็นห้องเดียวนะ
ห้องเดียว
ห้องเดียว
ค่ะ
รวมกันค่ะ
ใช่อันนี้ต้องระวังในส่วนของที่นอน
คือ ใช่ไหม คืออันนี้ คือต้องเปลี่ยนที่นอนใช่ไหมคะปรับให้มันอยู่แทนที่ไปอยู่
ปรับหัวนอน
คือ คือดูไม่ค่อยออกเนอะ
อันนี้จะปรับยากหน่อยเนาะ
คือเหมื่อน
ใช
ค่ะ
ขาเนี่ยจะหันไปทางที่ห้องน้ำ
ใช
ค่ะใช่ไหมแล้วหัวนอนหันไปทางนี้
่
หรือ
ใช่
อ๋อ
เปล่าคะ
ไหมคะ
อาจารย์ว่าน่าจะนอนข้างๆห้องน้ำนะคะ
นอนข้างๆนะ
ใช่
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วอย่างนี้งั้นคุณประวิตรต้องปรับ
ค่ะ ค่ะก็คือเปลี่ยน
อย่างง่ายที่สุดคือปรับการนอนค่ะ
ปรับการนอนนะคะแล้วก็สังเกตว่าบริเวณรอบๆเตียงข้างๆก็จะมีอะไรที่จัดไม่ค่อยเป็นระเบียบนะคะในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยพลังงานที่ไม่เป็นระเบียบการจัดของเนี่ยจะทำให้พลังงานโชคลาภติดขัด
ทิศ ใช่ค่ะ ค่ะ
โชคลาภติดขัดก็แปลว่าการเงินติด
อื
อืม
แล้วคน
ม
ค่ะ
ที่ผัวเมียกันการเงินติด
<coughs> ค่ะ ก็จะทะเลาะกัน
เป็นไง เป็นเรื่องปกติ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะมันก็เป็นมีเหตุมีผลของมันค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไปจัดตรงที่นอนใหม่นะคะนอกจาก
ค่ะ
จะเปลี่ยนทิศแล้วเนี่ยก็จัดทุกอย่างให้เป็นระเบียบแล้วก็ตรงด้านหน้านะคะด้านหน้าทางเข้าบ้านก็ต้องเป็นระเบียบด้วยก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะอย่าให้มีต้นไม้แห้งตายไว้หรือว่ามีของวางเกะกะต้องรีบจัด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็คือเริ่มต้นที่ฮวงจุ้ยบ้านด้วยอันนี้ก็สำคัญค่ะ
นะคะ ใช่ ค่ะ
มีคุณพงกรนะคะจากชลบุรีโทรเข้ามาสวัสดีค่ะคุณพงกรค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพงกรเชิญถามอาจารย์เมย์ได้เลยค่ะ
คือผมเกิดวันพุธนะครับ ปีฉลู
ค่ะ โอ
ฉลู
้
เวลา 15:15 นครับผม ปีหน้านี่เป็นยังไงบ้างครับผมจะโชคดีไหมครับ
จากที่เมื่อกี้เราคุยกันนะก็วันพุธปีหน้าจะเป็นเรื่องของธงชัยและ
ค่ะ
เป็นปีธงชัยก็คือปีนี้คุณอาจจะรู้สึกแย่ๆหลายๆอย่างนะคะแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็ในส่วนของเรื่องของการงานจะดีขึ้น
ดีขึ้น
แต่ว่าเนื่องจากปีฉลูที่
ชง
ชงตรงๆต้องให้คุณธงชัยเนี่ยระวังในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
นะคะแล้วก็การเดินทางมากๆเลยนะคะทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับผม ผมทำธุรกิจกับส่วนตัวครับค้าขายครับผม
อ๋อค่ะมีการเดินทางไหม
เกี่ยวกับพวกเสื้อผ้ามีเดินทางครับแต่ว่า ในกรุงเทพระยะทางสั้นๆนะครับ
ค่ะระยะทางสั้นๆก็ต้องระวังนะคะเรื่องของรถลาก็ต้องตรวจตราแล้วก็ดูแลให้ดีนิดนึงคือเรารู้แล้วเนี่ยเราเพิ่มความระมัดระวังอีกนิดนึง
ครับผม ครับผม
นะคะส่วนปีหน้าส่วนของเวลาเรื่องของความรักอะไรโอเคไม่มีปัญหานะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มี
คะ
แค่เดินทางกับ
ปัญหาใช่ไหมครับ
ก็
สุขภาพค่ะ
ใช่ก็ขอให้อย่าทำงานหนักเกิน
<laughs> ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
นะคะคนฉลูเนี่ยชอบทำงานหนักอยู่แล้วต้องพัก่ผ่อนบ้างนะคะ
ใช ฉลูเป็นแบบคนที่เอาจริงเอาจังกับงาน
ครับผม
ใช่มุ่งมั่นเป็นคนขยันมากนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ยังไงก็ขอให้โชคดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่
ค่
คือมีสุข
ะ
ะ
ภาพกับ
ค่ะ
การขับรถใช่ไหมครับสองอย่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์มีทริป จัดอะไรไหมคะว่าแบบ
แก้ชงแก้ชง
แก้ชงใช่เพราะเราก็ไม่รู้อย่างจริง
ค่ะ
อืม
อย่างจริงก็ไม่รู้ว่าจะไปไหว้ที่ไหน
ไปไหมล่ะ
ไ
ไปอ่ะ
ไป
ป
อาจารย์มีทริปไหมคะคุณผู้ชมหลายๆคนสามารถจอยอาจารย์ได้ด้วยค่ะอาจารย์จะมีจัดไหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปกันเนาะค่ะก็เป็นต้นปีหน้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะจัดทริปกันนะคะถ้าใครชงเต็มๆเนี่ยให้ติดตาม
ค่ะ
อืมค่ะ
Facebook ของเรานะคะใน What's Up Spring นะคะเราจะจัดทริปไปไหว้
ค่ะ
มาลงชื่อได้
เนาะ มาลงชื่อ
ลงชื่อ
เลยค่ะ
ได้เลยบอกชื่อนามส่
ใช
ค่ะ
กุลนะคะวันเดือนปีเกิดไว้เราจะได้ช่วยดูให้ก่อนได้
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะก่อนที่จะไปทริปกันค่ะ
ใช
ก็เข้ามาเลย่นะคะใน Facebook ของเรานะคะก็อาจารย์เมย์เนี่ยก็จะจัดทริปต้นปีช่วง
ค่ะ เราต้องไปช่วง3 กุมภานะคะ4 กุมภา
ปีใหม่จีน ถึง 5 มีนาคม
4ถึงใช่ถูกต้อง
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ได้รู้เรื่องราวอ๋อมีอีกหนึ่งสาย
ค่ะ
ไม่พูดคุยไม่ได้คุณอภิวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณอภิวัฒน์
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอภิวัฒน์เกิดนักษัตรอะไรคะ
ผมเกิดวันพุธปีฉลูครับเดือนกันยาครับวันที่ 25
เหมือนเมื่อกี้เลย
เหมือน
ครับ
เหมือนกันเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่านี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของกันยาเนี่ย พุธนะคะพุธปีนี้
ครับ
ค่ะ
อุปสรรคอะไรเยอะแยะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผ่านไปก็จะดีขึ้นนะคะปีฉลูก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเดินทาง
ครับ
นะคะแล้วก็ เกิด25กันยาเนี่ยมีนิดนึงที่ต้องบอกว่าอย่าไปคิดเยอะ
อืม
ครับ
นะคะคิดเยอะเรื่องแบบเก่าๆก็ปล่อยวางไปบ้างนะคะส่วนปีหน้าเนี่ยมีดาวเกี่ยวกับเรื่องของดาวราหูที่อาจจะมากุมด้วยนิดหน่อยนะคะก็คือ
ค่ะ
ครับ
อาจจะให้ระวังในเรื่องของ ความใจกว้างคือหรือความขี้เกรงใจ
ใจดี อ๋อ
อืม
นะคะหรือว่าในเรื่องของอาจจะมีอันธพาลหรือมีคนที่อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับถ้าเกี่ยวข้องกับพวกหน่วยงานราชการตำรวจทหารอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะอาจจะต้อง เจรจาหรือพูดคุยดีๆนิดนึงค่ะ
ระมัดระวังนิดนึงค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้บอกว่า
คุณ
ทาง ด้านการรับผิดชอบเรื่องหนี้สินนะครับอาจารย์เดี๋ยวนี้บอกว่าไม่ทราบว่าจะบางเบาลงหรือเปล่าครับ
หนี้สินนะคะ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากเรื่องของการงานจะดีขึ้นนะคะเพราะนั้นเรื่องหนี้สิน
อาจจะลดลงค่ะ
ถ้าคุณทำแล้วเก็บ
อืม
หมดแน่นอนค่ะ
ครับเพราะว่า
นะคะเพราะปี
คือหนี้
ตอนนี้
หน้าเป็นปีธงชัยใช่ปีหน้าเป็นปี
สินหมดแน่นอนค่ะ
ครับ
ธงชัยด้วยค่ะ
ครับเพราะว่าผมเปิดร้านตัดผมนะครับเป็นร้านตัดผมออกแบบแนว
ค่ะ
ค่ะ
แฟชั่นของผู้ชายอะครับ
อืมดีค่ะ
โหเห็นไหมมีไอเดียที่ดีด้วยค่ะก็ขอให้
เห็นไหมใช่ เป็น artist
นำ สิ่งที่เราทำเนี่ยไปต่อยอดทางธุรกิจนะคะเพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าปีหน้าวันพุธธงชัย
ค่ะ ค่ะ
อย่าอยู่เฉย
ไอ
ครับ
ๆไม่รวยนะคะถ้าอยู่เฉยๆไม่
ค่ะ
แล้วก็
รวยรู้ว่าดีแต่ต้องพัฒนาด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับตอนนี้อาจารย์ครับหน้าบ้านนะครับหันไปทางทิศใต้ครับไม่ทราบว่าดีไหมครับอาจารย์
ค่ะ
หน้าบ้านหน้าร้านนะครับ
หน้าร้านถ้าเป็นทิศใต้เนี่ย
ครับ
ก็ดีค่ะ
ค่ะ
ดีน่าจะคนเยอะนะปกติแล้วอะค่ะ
ครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยได้50
คนเยอะไหมคะ
กว่าคนนะครับอย่างเมื่อ
อื
โอ้โ
วาน
โอ้ก็ดี
ห
มก็ด
นะ
โอ้ยอย่างนี้รวยแน่นอนค่ะ
ีปีหน้าคงต้องดีกว่านี้อีกนะค่ะ
ครับเพราะว่าผมเปิดร้านออกแบบดีไซเนอร์ทรงผมในสไตล์ซาลอนในสไตล์แฟชั่นนะครับ
ค่ะ อื
ค่ะ
มดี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 ค่ะ
ของตัวจังหวัดตรังนะครับแต่ทีนี้บอกว่าผมมีปัญ้หาเรื่องการเงินเก็บไม่อยู่ครับอาจารย์
โอ ค่ะ
ค่ะ
เก็บไม่อยู่เนี่ย
แล้วก็รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะเพราะตอนนี้ปีนี้ผมอายุ
ค่ะ
41นะครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวปีหน้าดีขึ้นแน่นอนค่ะอย่าลืมทำงานหนักจนลืมดูสุขภาพนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ น่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณอภิวัฒน์
ขอบคุณมากครับ
ค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงเนี่ย
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ทุกๆปีอย่างที่อาจารย์
ค่ะ
ครับ
เน้นย้ำไว้เลยเนี่ยว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมาก่อนเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าถึงปีนั้นเนี่ยคุณมีดวงในการว่าเงินเข้าแต่ว่าคุณสุขภาพไม่ดีคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าใช้เงินหรือว่าบริหารเงินได้
ใช่ ค่ะ ใช่หลายคนดวงดีแต่ต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาล
เนาะ ค่ะ อันนี้ก็
เราจะ
ไม่
มีด้วย
เอาเวลา
คุ้มกัน
เหรอคะ
ที่ไหน
นะโอ้บาง
ไม่
ดูมีด้วยเหรอคะดวง
คน
เอาดวงดีเรื่องการงานไงงานดีเงินเยอะมาก
ดีแล้วก็จะลงทุน อ๋อ
อโลคาปรมายาภาไง
มีโอกาสใหญ่ๆ ค่ะใช่
ไม่มีลบเป็นรับอันประเสริฐมีเงินแค่ไหนแต่ป่วยก็ไม่ไหวนะ
ใช่ ค่ะบางคนดวงดีเกินงานเยอะเกินแล้วก็
ค่ะ
ขยัน โลภนิดนึงอะไรเงี้ยกลัวเสียดายตังค์อะไรเงี้ย
เราสองคนป่ะ
<laughs> ไม่รู้นะ
อาจารย์หมายถึงเราสองคนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
คุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะส่งข้อมูลได้นะคะในทาง
ค่ะ
Facebook ของเรานะคะข้อมูลนะคะแล้วก็ติดต่ออาจารย์เมย์ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ Facebook ของเรานะคะ
ค่ะ
What's Up Spring นะคะหรือว่าโทรหาอาจารย์ได้เลยค่ะที่อยู่หน้าจอนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้ว
เว็บไซต์ด้วยของอาจารย์
ค่ะสำหรับเว็บไซต์อาจารย์นะคะจะเป็น
ใช่ค่ะ
www.ajarnmay.com นะคะแล้วก็ช่วงนี้ต้องขออภัยหลายคน
ค่ะ
เรตติ้งรายการดีมากคนโทรมาเยอะอาจารย์ตอบไม่ทัน
ค่ะตอบไม่ทัน
ดังนั้นนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์อาจารย์เลื่อนลงมาล่างสุดนะคะจะมีฝาก
ค่ะ
คำถามฮวงจุ้ย
ฝากคำถามไว้แต่ว่าต้องบอกเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดว่าคุณจะดูฮวงจุ้ยนำบาตรฮวงจุ้ยบ้านหรืออะไรแบบนี้ด้วยค่ะแล้วก็บอกรายละเอียดของตัวเอง
คลิกได้เลย ค่ะ ได้อาจารย์จะเข้า ใช่ค่ะอาจารย์จะเข้าไปตอบทุกคำถามค่ะ
ค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะปอกับพี่ยังจี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เมย์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณค่
คะเดี๋ยววัน
ะ
ะ
จันทร์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าเป็นไรคะพี่จี้
ช่วงหน้าเป็นโยคะค่ะเป็นท่าอะไรนั้นนะคะก็ต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
โยคะ ค่ะ